เจ้าหน้าที่ในชุดป้องกันโรคเต็มยศลุยเข้าไปในฟาร์มไก่แห่งหนึ่งจับไก่ตายทั้งฟาร์มใส่ลงไปในกระสอบเพื่อนำไปฆ่าทำลายด้วยความระมัดระวังหลังพบเชื้อหวัดนก H5N1 นะครับจนถึงตอนนี้นั้นฟาร์มไก่3แห่งที่จางฮั่วติดเชื้อหวัดนก H5N1 นอกจากนี้ยังพบฟาร์มเป็ดเนื้อและฟาร์มห่านในจังหวัดเดียวกันก็ติดเชื้อหวัดนก H5N1 ต้องฆ่าทำลายเช่นเดียวกันนะครับสถานีป้องกันโรคพืชและสัตว์ในไต้หวันนั้นบอกว่าแหล่งติดเชื้อหวัดนก H5N1 ในคราวนี้นั้นน่าจะมาจากนกตามฤดูที่บินมาหลบหนาวที่ไต้หวันเดิมนั้นเริ่มต้นจากที่อีหลานแล้วระบาดไปยังฟาร์มเป็ดและห่านทางภาคใต้คือไถหนานเกาสงและเจียอี้ตามลำดับ แล้วจึงระบาดสู่5ฟาร์มไก่เป็ดและห่านที่จางฮวานะครับจนถึงปัจจุบันนั้นไต้หวันได้ฆ่าทำลายไก่บ้านไปแล้ว 28,911 ตัว เป็ดเนื้อ 839 ตัวและห่านเนื้ออีก 2,000 กับ 15 ตัวคุณตงม่งจื้อผู้อำนวยการสถานีป้องกันโรคพืชและสัตว์จางฮวาบอกว่าเชื้อหวัดนก H5N1 ในคราวนี้นั้นระบาดทำให้ไก่เป็ดและห่านล้มตายลงครับ หวัดนก H5N1 นั้นเชื้อแรงมากในต่างประเทศยังติดจากสัตว์ปีกสู่คนด้วยจึงประมาทไม่ได้สถานีป้องกันโรคพืชและสัตว์เตือนผู้เลี้ยงว่าอากาศหนาวทำให้ภูมิคุ้มกันของสัตว์ปีกลดลงประกอบกับการระบาดของหวัดนก H5N1 จึงต้องเฝ้าระวังการเข้าออกฟาร์มของทั้งรถและคนเป็นพิเศษและควรฆ่าเชื้ออย่างน้อยวันละ2ครั้งกฤษณัย แสนประภาสรายงาน